รถ EV BYD ATTO 3 ขับไป 100,000 กว่ากิโลเมตร เข้าศูนย์บริการ 6 ครั้ง ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ มาฟังกันครับ สวัสดีครับผมกรณ์จากช่อง My Review ช่องรีวิวมาจากใจนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้เนาะว่าช่องผมเนี่ยก็จะรีวิวกันตลอดนะครับว่าตอนนี้รถเนี่ยขับไปกี่กิโลเมตรแล้วเข้าศูนย์กี่ครั้ง แต่ละครั้งจ่ายเงินเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคอนเทนต์ในการเข้าศูนย์เนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดนะน่าจะค้างอยู่ที่ประมาณ 80,000 กิโลเมตรนะครับ คราวนี้เนี่ยก็จะมาบอกเล่าแล้วกันว่าการขับรถไป 100,000 กว่ากิโลเมตรของผมเนี่ยนะครับแล้วก็พารถเข้าศูนย์ทั้งหมด 6 ครั้งเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างนะครับ เริ่มที่ครั้งแรกก่อนแล้วกันนะครับ ครั้งนั้นเนี่ย 5,000 กิโลเมตรนะครับ เราเคยทำคลิปไว้ด้วยครับ 5,000 กิโลเมตรตรวจเช็คอะไรบ้าง ก็คงตรวจเช็คไม่เยอะครับ เช็คอาการของมันตามเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ไม่มีอะไรที่มันเสียหายไป 5,000 กิโลเมตรยังไม่เปลี่ยนกรองแอร์เลยนะครับ พารถเข้าศูนย์บริการครั้งแรกเนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ พารถเข้าศูนย์ครั้งที่2เนี่ยนะครับก็ระยะ 20,000 กิโลเมตรครับ ครั้งนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันเพราะว่ารถของเราเนี่ยยังอยู่ในเรเวแคร์นะครับ เราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายจริงๆ ตอนรถมันเลยระยะ 160,000 กิโลเมตรไปแล้ว แต่ว่าเขามีบิลมาให้ดูนะครับว่าครั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจ่ายเองเนาะเราจะต้องจ่ายไปเท่าไหร่นะครับ ครั้งนั้นมีบิลมาบอกว่า ค่าแรงเนี่ยนะ2ชั่วโมง 30 นาทีก็เป็น 1,250 บาทนะครับ แล้วก็บวกกับค่ากรองแอร์ 174 บาท รวมแล้วเป็นเงินที่ไม่ต้องจ่ายนะครับ 1,424 บาทนะครับ ซึ่งครั้งที่2เนี่ยก็ตรวจเช็คเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนแค่กรองแอร์เท่านั้นเพราะว่ารถยังปกติอยู่นะครับ ตรวจเช็คระยะครั้งที่ 3 ก็คือระยะ 40,000 กิโลเมตรเนี่ยนะครับ ครั้งนี้เนี่ยก็จะนานกว่า 20,000 กิโลเมตรหน่อยเพราะว่ามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ในมอเตอร์ด้วยนะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะต้องจ่ายเงินเองเนี่ยนะครับเขาก็มีบิลมาให้อยู่ที่ประมาณ 2,700 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นครั้ง 40,000 กิโลเมตรเนี่ยเขาเรียกว่าเช็คมากกว่า 20,000 กิโลเมตรนิดนึง แล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับ ก็ราคาอาจจะแพงขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อย แต่นี่ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เราไม่ต้องจ่ายเหมือนกัน แต่บอกข้อมูลไว้เผื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้มีเลเวแคร์นะในอนาคตเผื่อเขาถอดตัวนี้ออกมา เราจะได้รู้ค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะครับแล้วก็ครั้งที่ 4 ก็คือระยะ 60,000 กิโลเมตรนะครับ ครั้งนี้เนี่ยจะให้พูดยังไงดี เหมือนกับการตรวจเช็คระยะ 20,000 กิโลเมตรทุกอย่างนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะมากกว่า 20,000 กิโลเมตรแค่ประมาณหลักร้อยเท่านั้น ครั้งนี้มีบิลมาให้ดูนะครับ อยู่ที่ 1,549 บาทนะครับ ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เขาเอามาให้ดูนะ เราไม่ต้องจ่ายเหมือนกันครับ ครั้งที่ 5 นะครับ ระยะ 80,000 กิโลเมตร คราวนี้เนี่ยเป็นการตรวจเช็คครั้งใหญ่มากเลยนะครับ จะใช้เวลานานกว่าปกตินะครับ ปกติจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง แต่คราวนี้จะใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งถึง 5 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ การเปลี่ยนถ่ายเนี่ยก็จะต่างจาก 60,000 40,000 20,000 นะครับก็คือว่าคราวนี้จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ในมอเตอร์นะครับและก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำยา coolant และมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าเข้าศูนย์ทุกครั้งต้องเปลี่ยนเลยก็คือตัวนี้เปลี่ยนกรองแอร์นะครับคราวนี้ค่าใช้จ่ายเนี่ยจะแพงหน่อยเพราะว่าช่างเนี่ยใช้เวลานานนะครับอยู่ที่ 4,617 บาทนะครับก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เขามีบิลมาให้ดูเนาะนี่คือระยะ 80,000 กิโลเมตรซึ่งเป็นการเช็คใหญ่ของรถ EV นะครับและครั้งที่ 6 นะครับครั้งล่าสุดก็คือระยะ 100,000 กิโลเมตรเนี่ยนะครับระยะ 100,000 กิโลเมตรเนี่ยก็จะไม่ค่อยต่างจากช่วง 20,000 หรือ 40,000 นะครับแต่ที่มันต่างอย่างชัดเจนก็คือว่าเขาจะเช็คระบบช่วงล่างเนาะแบบเต็มระบบเลยเขาจะเช็คให้เรานะครับดูทั้งระบบแบบล้อเพลาลูกยางอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับก็จะใช้เวลามากกว่าช่วง 20,000 กิโลเมตรนิดหนึ่งนะครับอันนู้นประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งอันนี้ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งประมาณนั้นนะครับแล้วก็ครั้งนี้เขาให้บิลมาดูแต่ว่าผมทำบิลหายไปแล้วนะครับ จำได้คร่าวๆว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,600 บาทประมาณนั้นนะครับซึ่งนี่ก็คือการเข้าศูนย์ทั้ง 6 ครั้งของรถ BYD ATTO 3 ของผมที่ขับมา 1 ปีเกือบ 5 เดือนนะครับระยะทาง 109,000 กิโลเมตรนะครับสรุปแล้วนะครับรถ BYD ATTO 3 ของผมที่เข้าศูนย์มาทั้งหมด 6 ครั้งเนี่ยมีการตรวจเช็คแบบเล็กกลางใหญ่นะครับก็ใช้เงินที่ไม่ต้องจ่ายเองนะอยู่ที่ จำไม่ได้ต้องขอดู 11,890 บาทนะครับซึ่งนี่ก็คือค่าใช้จ่ายที่เขามีบิลมาให้เราดูเนาะแต่เราไม่ต้องจ่ายเองเพราะว่ามันยังมีเรเว่แคร์อยู่นะครับถามว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยแล้วมาทำคลิปเพราะอะไรนะครับเพราะว่าให้คนที่ไม่รู้ข้อมูลนะครับว่าค่า maintenance ของรถไฟฟ้าเนี่ยมันเท่าไหร่ให้ได้รับรู้ข้อมูลกันว่าการเข้าศูนย์เช็ค 6 ครั้งเนี่ยใช้เงินไปไม่ถึง 12,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็น่าจะได้รู้ข้อมูลกันแล้วก็ทำคลิปนี้เนี่ยนะครับเพื่อให้คนที่ขับรถปีละประมาณ 20,000 กิโลเมตรวันละ 55 กิโลเมตรเนี่ยนะครับเขาได้รู้ว่าเวลาเข้าศูนย์เช็คระยะแต่ละครั้งเนี่ยนะครับมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่และก็เขาตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคนขับรถวันละ 55 กิโลเมตรเนี่ยนะต้องใช้เวลาประมาณ 5 ปีเลยกว่าจะขับได้ 100,000 กิโลเมตรนะครับแต่ว่าผมใช้เวลาประมาณ 1 ปี 5 เดือนเท่านั้นขับเยอะไปเที่ยวเยอะนะครับก็ให้ทุกคนได้รับรู้กันนะครับว่านี่คือข้อมูลนะครับในการพารถ EV เข้าศูนย์มีค่าใช้จ่ายประมาณนี้และก็ตรวจเช็คประมาณนี้นะครับและแน่นอนครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับและถ้าเกิดว่าข้อมูลผมผิดพลาดตรงไหนสามารถคอมเมนต์แย้งได้ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันนะครับฝากวิงวอนทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วช่วยไปกดไลค์ในเพจใหม่ของผมด้วยนะครับเพราะว่าเพจเก่าเนี่ยนะมันโดนแฮ็กไปนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามทั้งหลายๆแพลตฟอร์มด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ